ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ Thiti Tharasuk ก็กลับมาพบกับสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ถึงเขาเรียกว่าหัวข้อที่สมาชิกหลายท่านก็สอบถามเข้ามากันเยอะ เกี่ยวข้องกับการเปรียบเทียบระหว่าง เขาเรียกว่าตัวพี่ใหญ่ กับตัวน้องกลาง ของล้อเดียวไฟฟ้าในตระกูลของ Begode นั่นก็คือ EXN นะครับ แล้วก็เจ้าตัว RS ก่อนอื่นต้องขออนุญาตเกริ่นนำก่อนนะครับว่าในข้อมูลในคลิปนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบตามความรู้สึกของอาจารย์ธิติ นะครับ แล้วก็จากประสบการณ์ที่ใช้งานล้อเดียวไฟฟ้ามาประมาณ 1 ปี นะครับ ก็เรียกได้ว่าใช้งานกันเกือบทุกวัน แล้วก็ศึกษาข้อมูลมาบ้าง นะครับ ไม่มากก็น้อย ทีนี้หลายท่านก็คงจะทราบอยู่แล้วว่า ตัวแบรนด์ของ Begode เนี่ยก็จะมีชื่อเสียงนะครับในแง่ของการออกแบบรถ ที่มีสมรรถนะก็คือเน้นสมรรถนะสูง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัตราเร่ง torque แล้วก็ความเร็วนะครับ ซึ่งก็ถือว่าขึ้นชื่ออยู่แล้ว นั้นเราจะเห็นได้ว่า แบรนด์ Begode เนี่ยในต่างประเทศโดยเฉพาะอเมริกาแล้วก็ทางฝั่งยุโรปเนี่ยก็จะใช้กันเยอะสำหรับการเดินทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบนท้องถนนใน city หรือว่า ไปขับขี่ทางไกลเขาเรียกว่าขับทริปกันออกทริปกันนะครับ ในบ้านเราก็มีคนใช้กันค่อนข้างเยอะ สำหรับตัวแบรนด์ Begode เนี่ยจะแตกต่างจากแบรนด์อื่น ตรงที่ว่า Begode เนี่ยก็จะมีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยนะครับแต่เพียงเจ้าเดียวนะครับ ถ้าใคร ลองไป search Google ก็คงจะทราบนะครับว่า เราเข้ามาในเพจ Unicycle View เราก็จะเห็นนะครับว่า เป็นตัวแทนจำหน่ายที่เดียวนั้นก็จึงหมดปัญหาในเรื่องของการ service ว่า ก็ มีรองรับอะไรรองรับค่อนข้างเยอะพอสมควร ทีนี้ในมุมมองของอาจารย์ธิติเกี่ยวข้องกับเจ้าตัว2ตัวนี้ต้องเริ่มก่อนว่าอาจารย์ธิติเริ่ม เขาเรียกว่ายืมเครื่องนะครับตัว Begode EXN นะครับรุ่น High Speed จากคุณ V มาใช้งานมาทดสอบนะครับ ก็ค่อนข้าง ประทับใจ มากๆนะครับกับ อัตราเร่ง เพราะจริงๆแล้วอาจารย์ธิติก็ใช้ Tesla 2 กับตัว Kingsong S18 อยู่ ซึ่งก็จริงๆเราก็ค่อนข้างที่จะพึงพอใจกับสมรรถนะในการใช้งานใน overall โดยภาพรวมเลย พูดง่ายๆก็คือ ตัว S18 หรือ Kingsong S18 ที่อาจารย์ธิติใช้อยู่เนี่ยมันเป็น overall คือสามารถใช้งานในเมืองก็ได้นอกเมืองก็ได้ นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะ ระบบ suspension ที่เน้นแล้วก็ทำงานได้ดีในแง่ของทางวิบาก แต่ว่ามาลองใช้ เจ้าตัวไม่มีโช้คแต่ว่าเน้นประสิทธิภาพ นะครับในการทำงานก็ถือว่า เปิดมุมมองใหม่ ให้กับอาจารย์ธิติเลยก็ว่าได้เพราะว่าสิ่งที่เราค่อนข้างกังวล กับในแง่ของระบบ suspension ที่ว่า เราคุ้นเคยกับการขับขี่เวลาเราผ่านหลุมผ่านบ่อเนี่ยแรงกระแทก มันจะมา สะท้อนไปที่ขาเราเนี่ยค่อนข้างน้อยเพราะว่าตัว S18 นะมีโช้คแต่เวลาเรามาใช้ อย่างเจ้าตัว RS หรือว่า EXN เนี่ยเราก็ กังวลนะครับในช่วงแรกมีนะครับในเรื่องของการกระแทกแต่ช่วงหลังเนี่ยก็ค้นพบว่าถ้าเราสามารถปรับตัวแล้วเราเตรียมพร้อมในแง่ของการย่อขาไว้รองรับแรงกระแทกเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาหนักอกหนักใจอะไรเพราะว่ายางที่ขนาดใหญ่กว่านะครับก็ทำให้ ตัวรถเนี่ยสามารถผ่านสถานการณ์ไปได้อย่างค่อนข้างดี อาจารย์ธิติไม่พบปัญหานะครับกับการใช้งาน ในแง่ของการทั้งการขับช้า อาจารย์ธิติลอง test นะครับถ้าใครเข้าไปดูในช่องอาจารย์ธิติเนี่ยจะมีคลิปหนึ่งที่ทำเขาเรียกว่า Travel with EUC นะครับที่พัทยาชายหาดพัทยาเนี่ยก็อาจารย์ธิติก็ขับช้าๆไปเรื่อยๆแล้วก็ลองถ่ายภาพวิดีโอมาก็ถือว่า ตอบโจทย์ได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับคนที่อยากจะเอา เจ้า RS หรือว่าเจ้าตัว EXN เนี่ยไปขับช้าๆชมวิวนะครับเพราะได้แรง torque ที่ดีพูดง่ายๆคือเวลาเรา ขึ้นเนินลงเนินเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเร่งเลยเราก็คือปล่อยตัวตามสบายเดี๋ยวเครื่องมันก็จะดึงเราขึ้นไปเองง่ายๆเลยนะครับทั้งสองตัวการขับขี่และควบคุมก็ไม่ได้ยากถ้าเรามีประสบการณ์ในการขับขี่ ล้อ 18 มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ถึงแม้ว่าเราจะเคยขับขี่ล้ออย่างเช่น 16 หรือ 14 ก็อาจจะต้องใช้เวลาปรับให้คุ้นเคยบ้างแต่ก็คงไม่นานนะครับถ้าใครมีชั่วโมงบินหรือมีประสบการณ์เกิน 6 เดือน 1 ปีขึ้นไปก็ไม่น่ามีปัญหาเพราะอาจารย์ธิติก็มีปัญหาเหมือนกัน ทีนี้มาส่วนของการเลือกบ้าง นะครับการเลือกเนี่ย ก็ต้องตอบโจทย์กันตามตรงนะว่าตัว EXN เนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อเซิร์ฟนะครับไรเดอร์ที่ต้องการเดินทางไกลแต่ค้นพบว่าเจ้าตัว RS เนี่ยซึ่งมีประสิทธิภาพดีอยู่แล้วในแง่ของสมรรถนะอัตราเร่งเนี่ยมันมีแบตเตอรี่ไม่เพียงพอดังนั้นการเพิ่มแบตเตอรี่ขึ้นมาขนาด 1,000 มิลลิแอมป์อาวเนี่ย 1,000 วัตต์อาวโทษทีครับก็เลยทำให้ ลดจุดด้อยนี้ไปเพราะว่าการที่จะไปขับเจ้าตัว Monster ซึ่งแบบมีแบตเตอรี่สูงกว่านี้ก็จริงนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์การใช้งานเพราะว่าการที่ล้อใหญ่ขนาด Monster ทำให้การขับขี่นะครับบน walkway หรือฟุตบาทเนี่ยเป็นไปได้ยากเมื่อเทียบกับเจ้า2ตัวนี้นะครับซึ่งมีตัว body ซึ่งต่ำกว่าทำให้การบิดหรือการเลี้ยวเนี่ยมันง่ายกว่าตัวเครื่องที่มีระดับที่สูงกว่า นะครับเพราะมันจะไปติด บริเวณหัวเข่านะครับต้องกางขามากๆสำหรับคนที่มีความสูงน้อยกว่า 170 เซนติเมตร สรุปง่ายๆนะครับว่าถ้าเราจะไม่พูดถึงสมรรถนะโดยรวมเพราะว่าทั้ง2ตัวนี้มันพอๆกัน ในแง่ของอัตราเร็วอัตราเร่งตีนต้นตีนปลายเพียงแต่ว่าตัว EXN เนี่ยอาจจะเนื่องจากน้ำหนักมันเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มอเตอร์เนี่ย เพิ่มมาแค่200วัตต์ก็คือเจ้า RS เนี่ยมอเตอร์ขนาด 2,600 วัตต์ ส่วนเจ้า EXN เนี่ยมอเตอร์ขนาด 2,800 วัตต์สิ่งที่มันต่างกันแค่200วัตต์กับน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นมาเกือบ6กิโลมันก็ไปชดเชยกัน ทำให้อัตราเร่งของทั้ง2ตัวเนี่ยพอๆกันไม่ได้แตกต่างกันมากมายนักนะครับเพียงแต่ว่าถ้าคนที่ไม่ได้รู้สึกว่าต้องออกทริประยะไกลมากๆแล้วก็สามารถแวะชาร์จได้เพราะว่าขับทางไกลมันก็เหนื่อยนะครับแวะชาร์จสักนิดนึงจิบกาแฟสัก45นาที1ชั่วโมงก็ไปต่อได้อาจารย์ธิติว่าเจ้าตัว RS เนี่ยก็สามารถตอบโจทย์ได้แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบขี่ไกลๆและไม่อยากที่จะ เขาเรียกว่าชาร์จแบตแวะชาร์จแบตแล้วอยากมั่นใจไม่อยากชาร์จบ่อยๆตัว EXN ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับที่จะเพิ่มเงินนะครับประมาณ 10,000 บาทเพื่อแลกกับแบตเตอรี่ขนาด 1,000 วัตต์อาวที่เพิ่มขึ้น ส่วนใครที่สนใจในเรื่องของตัว High Speed กับ High Torque ก็ต้อง แนะนำอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เดินทางไกลมักจะเลือกตัว High Speed นะครับอัตราเร่งอะไรนะค่อนข้างดีแตกต่างกันชัดเจนเน้นที่ตีนปลายนะครับแต่ถ้าใครชอบ ขึ้นเขา ไต่หรือเน้นแรง torque แรงบิดสูงๆในขณะที่ไม่ใช้ความเร็วมากๆอาจารย์ธิติก็มองว่าเจ้าตัว High Torque ก็ถือว่าเหมาะสมนะครับ คงต้องตัดสินใจเลือกนะครับให้เหมาะกับแต่ละคนนะครับแต่ถึงแม้ว่าเราชอบการปีนป่ายแต่ถ้าเกิดเอาเครื่อง High Speed มาใช้ก็ไม่ได้หมายความว่ามันปีนป่ายไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่าในที่ที่มันชันมากๆ High Torque ก็อาจจะต้องดีกว่า หรือใครชอบขับช้าๆแต่ว่าโลดโผนหน่อยชอบกระโดดชอบไต่ขึ้นไต่ลง ก็ High Torque ก็เหมาะสม แต่โดยรวมตั้งแต่อาจารย์ธิติใช้มานะครับทั้งในแง่ของตัวRS High Speed แล้วก็ EXN High Speed เนี่ยก็ยอมรับว่ามันขึ้นไปได้ทุกที่ที่อาจารย์ธิติต้องการ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยส่วนงบประมาณก็ลองตัดสินใจดูนะครับ ระหว่างที่เจ้าตัว RS นะครับราคา 64,000 บาทแล้วก็เจ้าตัว EXN เนี่ยก็อยู่ประมาณ 74,000 บาทก็คือราคาแตกต่างกันอยู่ประมาณ 10,000 บาท แต่แบตเตอรี่ก็แตกต่างกันอยู่ 1,000 วัตต์อาวแต่ก็อย่าลืมนะครับ น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นมาด้วยประมาณ6กิโล6กิโลเนี่ยก็ถือมีนัยสำคัญ ส่วนจุดที่ตำหนิติติงสำหรับตัว RS ก็อย่างที่หลายคนทราบในคลิปก่อนๆก็คือบาร์ลาก จริงๆบาร่าทั้ง2ตัวเนี่ยออกแบบมาได้ไม่สัมพันธ์กับ การใช้งานนะครับ แต่ว่าตัวที่มีข้อเสียน้อยที่สุด ในมุมมองอาจารย์ธิติก็คือบาร่าของ EXN ก็คือมันยังลากได้ง่าย ถึงแม้ว่าตัวมือจับหรือตัว handle bar เนี่ยมันจะมีขนาดเล็กก็ตาม แต่มันรู้สึกมันง่ายกว่าเจ้าตัว RS เพราะมันไม่เหมือนสุนัขพิทบูที่พยศตลอดเวลา ถ้าเราเลี้ยวมุมผิดนิดนึง คือบอกตามตรงนะครับ อาจารย์ธิติไม่กล้าเอาเจ้าตัว RS เนี่ยไปตลาดเลย เพราะว่าเวลาลากเข้าไปเนี่ยกลัวว่าเวลาที่ตลาดมันแคบ เราจะบิดหรือเราจะเลี้ยวเครื่องเนี่ยแล้วมีปัญหาเกิดมันเลี้ยวแล้วมันฟึดฟาดฟึดฟาดไปโดยที่เราควบคุมไม่อยู่เนี่ย เดี๋ยวจะพาไปชนสิ่งของต่างๆ แล้วก็ไปชนขาคนอื่นเขา ก็จะเกิดอันตรายได้ แต่ถ้าเกิดใครฝึกฝนจนเชี่ยวชาญ และมีการระมัดระวังเพียงพอ ผมอาจารย์ธิติก็มองว่าก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร เพียงแต่อาจารย์ธิติ อาจจะไม่คุ้นเคย กับบาร่าประเภทนี้ โดยรวมนะครับ ถ้าเกิดเราไปเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นๆในราคา 64,000 หรือ ตัว 74,000 นะครับ ถ้าเราไม่เอาเทคโนโลยีหรือว่าเน้นในเรื่องของงานประกอบ ก็ต้องยอมรับว่ายังไม่มีแบรนด์ไหนนะครับ ที่ให้ความคุ้มค่า เทียบเท่ากับแบรนด์ Begode แต่ถ้าเกิดเราเน้นในเรื่องของงานประกอบ แล้วเรามองว่างานประกอบนั้นๆเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อความปลอดภัย ก็ต้องยอมรับว่าตัวแบรนด์ Begode เนี่ยก็ยังมีจุดอ่อนในจุดนี้ แต่ก็ได้ข่าวว่ากำลังพยายามปรับปรุงแก้ไขในรุ่นถัดๆไป ก็สมาชิกก็ลองตัดสินใจดูกันแล้วกันนะครับ ว่าชอบรุ่นไหน ยี่ห้ออะไรนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็คงจะต้องขับเจ้าตัวล้อเดียวของรถไฟฟ้าให้อย่างสนุกสนานเช่นกัน ก็นี่จะให้เตียงขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ